ครับก็สวัสดีครับผมนายสมบัติเชื้อนาคประธาน กรรมการสหกรณ์การเกษตรท่าช้างจำกัด ก็จะขอชี้แจงประวัติการ จัดตั้งสหกรณ์การเกษตรท่าช้างจำกัด พอสังเขปดังนี้นะครับสหกรณ์การเกษตรท่าช้างจำกัดเกิดจากการควบรวม สหกรณ์หาทุนสองสหกรณ์คือสหกรณ์หาทุน จำปาทอง ไม่จำกัดสินใช้ กับสหกรณ์เพื่อผลิตกรรมท่าช้างจำกัด สินใช้โดยควบรวมเมื่อวันที่หนึ่ง กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด มีสมาชิกแรกตั้งจำนวน สองร้อยสิบเจ็ด คน มีทุนดำเนินการทั้งสิ้น สองล้านแปดแสนบาท ก็ จดทะเบียนเป็นสหกรณ์ การเกษตรท่าช้างจำกัด ปัจจุบันฮะการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์เนี่ยมีด้วยกันหลักๆประมาณห้าด้าน ก็คือด้านที่หนึ่งคือธุรกิจ การให้สินเชื่อกับสมาชิกเพื่อใช้ในการประกอบอาชีพ ด้านที่สองก็คือธุรกิจด้าน เงินรับฝาก จากสมาชิก ด้านที่สามก็คือธุรกิจด้านการตลาดคือการจัดหาสินค้า ปัจจัยการผลิตเครื่องอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายให้กับสมาชิก และด้านที่ห้า เป็นด้านของการส่งเสริมอาชีพให้กับสมาชิก เพื่อเป็นการ เพิ่มรายได้จากอาชีพหลัก เช่นอาชีพ จากการทำพืชผักสวนครัวเป็นต้นแล้วก็เป็นอาชีพเสริมรายได้จากอาชีพหลักจากการทำนา และปัจจุบันนี้ สหกรณ์ยังมีโครงการต่างๆซึ่งเป็นโครงการส่งเสริมอาชีพ อีกหลายๆโครงการซึ่งจะ ชี้แจงในรายละเอียดต่อไปให้ท่านได้ทราบ ครับ ก็ขอกราบเรียนในเรื่องของการส่งเสริม การปลูกกล้วย แปลงใหญ่คือกล้วยหอมคาเวนดิช ซึ่ง สหกรณ์ได้มีแนวคิด จากการ ที่เกษตรกรสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรท่าช้างจำกัด บางรายนะมีปัญหาเรื่องน้ำในการทำนา เมื่อประมาณปี สองพัน ห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด ก็ในช่วงนั้นฮะน้ำมีต้นทุนจากการทำนาซึ่ง โครงการชลประทานไม่สามารถที่จะปล่อยน้ำมาให้เกษตรกรทำนาได้แล้วก็เกิดภาวะฝนทิ้งช่วง ก็เลยทำให้คณะกรรมการเนี่ยมาหาแนวคิดว่าจะทำยังไง จะให้สมาชิกเรามีรายได้ก็คือ เกิดแนวความคิดในเรื่องของการเกษตรแปลงใหญ่ นะฮะก็คือส่งเสริมเรื่องการปลูกกล้วยหอมคาเวนดิช โดยในเบื้องต้นได้ สำรวจพื้นที่ที่จะเข้าร่วมโครงการ ตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัด สำนักงานเกษตรจังหวัดและก็เกษตรและสหกรณ์จังหวัดและ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกหลายหน่วยงานมาให้ความร่วมมือช่วยเหลือ ในด้านทำโครงการเกษตรแปลงใหญ่กล้วยหอมเขียวคาเวนดิช เมื่อ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นปีที่เริ่มต้น เพราะในเบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่ได้รับการ อนุมัติให้เข้าโครงการเกษตรแปลงใหญ่สหกรณ์ก็ก็ต้องใช้ทุนของสหกรณ์เองในการส่งเสริมอาชีพสมาชิก อย่างที่กล่าวมาในเบื้องต้นว่าเกิดจากภาวะ ภัยแล้งนะฮะ เพราะว่าการปลูกกล้วยนั้น ก็ ใช้น้ำน้อยกว่าการทำนา สหกรณ์ก็สามารถสำรวจพื้นที่สมาชิกที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมโครงการในเบื้องต้นประมาณ สามสิบเอ็ดราย พื้นที่ประมาณสามร้อยไร่สามร้อยสองไร่นะ ในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลโพประจักษ์ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังทำต่อเนื่องแต่มีสมาชิกบางรายซึ่ง ได้ได้เลิกเลิกทำ แต่ก็ยังอยู่ปัจจุบันนี้ก็อยู่ประมาณสองร้อย สองร้อยไร่เศษ ครับในด้าน การได้รับความช่วยเหลือจาก ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งในภาครัฐและภาคเอกชน ในเบื้องต้นเนี่ยเราได้รับการสนับสนุนงบจาก กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนโดยได้อนุมัติโครงการสร้าง ตัว โรงเก็บสินค้าหรือโรงคัดแยก ให้กับสหกรณ์การเกษตรท่าช้าง ครับสำหรับงบประมาณที่เราได้รับการ สนับสนุนหลังจากที่มีปัญหา ในเรื่องของการรวบรวมผลผลิต กล้วย ตามโครงการเกษตรแปลงใหญ่กล้วยหอมเขียวคาเวนดิชเราได้รับความอนุเคราะห์งบประมาณจากกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน โดยให้มา จัดสร้างอาคาร รวบรวมผลผลิตจำนวนหนึ่งอาคาร และลำดับต่อมาเราได้รับงบจากงบพัฒนาจังหวัดสิงห์บุรีให้มาสร้างโรงคัดแยกหรือที่เรียกว่าโรง ในการคัดแยกหรือว่าชำแหละกล้วยเพื่อบรรจุ ลง หีพอนะฮะ อีกสองอาคาร นะครับ แล้วก็ลำดับที่สามเนี่ยเราได้รับงบสนับสนุนจากไทยนิยมยั่งยืนโดยทาง สหกรณ์การเกษตรท่าช้างจำกัดได้ทำของบประมาณผ่านทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัด ไปยังกรมส่งเสริมสหกรณ์ ซึ่งดูแลหรือว่าเป็นผู้แนะนำส่งเสริมสหกรณ์การเกษตรท่าช้าง เราก็ได้รับการอนุมัติ งบจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ในเรื่องของไทยนิยมยั่งยืนคือตัวห้องเย็นเคลื่อนที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์และสายพานลำเลียงกล้วย มาอยู่สองรายการนะฮะ
ค่ะก็สืบเนื่องจากโครงการกล้วยหอมเขียวคำลิเพื่อการส่งออกนะคะ กล้วยก็จะมีการตกเกรดเยอะนะคะ พอเราได้รับโครงการสนับสนุนจากโครงการศักยภาพในการ สร้างอาชีพของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรีเราก็มาต่อยอดด้วยการนำกล้วยที่ตกเกรดนะคะ ประการแรกก็คือเราจะขายเป็นกล้วยดิบก่อนนะคะ กล้วยดิบ ส่งบริษัทต่างๆนะคะ แล้วก็กล้วยสุก พอจากเหลือจากการขายเราก็จะนำมาแปรรูป โดยการดับแรกก็คือทำกล้วยผงนะคะ แล้วก็มาเป็นกล้วยแคปซูล กล้วยตาก จากนั้นก็มาพัฒนาต่อเป็นแป้งกล้วย ทำทองม้วน ทำกล้วยคุกกี้นะคะ แล้วก็ยังมีสินค้าอื่นๆของที่แปรรูปจากกล้วยมาอีกหลาย ผลิตภัณฑ์ด้วยกันดังที่จะเห็นด้านหน้านี้นะคะ